ที่เด่นชัดท่านนี้ได้นำมาปฏิบัติเพื่อสานต่อความฝันของเธอ เธอต้องเดินทางนับไม่ถ้วนนะครับ แต่ว่าเธอไม่เคยหวั่น เพราะเธอคิดเสมอว่า ดับต่อไปนะครับ พวกเราทุกคนรวมทั้งผู้ประสบความสำเร็จ แอ็ดเวล ซุปเปอร์สตาร์ทุกท่านณที่นี้ จะร่วมกันเป็นสักขีพยานให้กับ พิธีมอบกองทุนส่วนแบ่งหุ้นประจำปี
ก้าวที่ไม่หยุดนิ่งของอัศวินแอ็ดเวลจากการดำเนินธุรกิจภายใต้แผนการตลาดที่ยอดเยี่ยมของแอ็ดเวลที่ดำเนินธุรกิจง่าย รายได้ดี สามารถประสบความสำเร็จในระดับต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ทำให้สมาชิกที่ทำงานด้วยความมุ่งมั่น ก้าวสู่ความสำเร็จในตำแหน่งระดับสูงได้อย่างรวดเร็ว กองทุนส่วนแบ่งหุ้นประจำปี สองเปอร์เซ็นต์ คือโบนัสข้อที่ เก้า ในแผนดำเนินธุรกิจแอ็ดเวลได้มาจากยอดรวมคะแนน บี วี ของบริษัทในแต่ละเดือนจนครบรอบ หนึ่ง ปีปฏิทิน นำมาจัดสรรให้สำหรับนักธุรกิจแอ็ดเวลที่ดำรงตำแหน่งผู้จัดการขายระดับโกขึ้นไป โดยมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีคะแนน บี วี ส่วนตัว สองพัน บี วี ขึ้นไป สอง บริหารสายงานให้ผ่านคุณสมบัติผู้จัดการขายจำนวน ห้า สายงานในระยะเวลา หนึ่ง ปีปฏิทิน นับตั้งแต่ท่านผ่านคุณสมบัติจะได้รับส่วนแบ่งหุ้นประจำปีจำนวน หนึ่ง หุ้น สาม บริหารสายงานให้ผ่านคุณสมบัติผู้จัดการขายจำนวน เก้า สายงานในระยะเวลา หนึ่ง ปีปฏิทิน นับตั้งแต่ท่านผ่านคุณสมบัติจะได้รับส่วนแบ่งหุ้นประจำปีจำนวน สอง หุ้น บริษัทจะคำนวณเงินโบนัสให้ทุกเดือน และจะรวบจ่ายให้เป็นรายปี แม้แอ็ดเวลเพิ่งเปิดดำเนินการได้เพียงขวบปี แต่ทว่าในปีที่ผ่านมา มีผู้สามารถพิชิตคุณสมบัติเพื่อรับโบนัสข้อที่ เก้า นี้ถึง สอง ท่าน
สำหรับผู้ที่สามารถพิชิตตำแหน่งกองทุนส่วนแบ่งหุ้นประจำปีท่านแรกได้แก่
ผู้จัดการขายระดับไดมอนด์คุณสุจิตต์โพนิ่มแดง
รับเงินกองทุนส่วนแบ่งหุ้นประจำปีเป็นจำนวนเงิน สี่แสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบสามบาทแปดสิบสตางค์ และผู้ที่สามารถพิชิตกองทุนส่วนแบ่งหุ้นประจำปีท่านที่สองได้แก่
ผู้จัดการขายระดับไดมอนด์คุณอาวิรุธสุภากุล
เป็นจำนวนเงิน ห้าแสน
ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
หนึ่งหมื่น ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทสี่สิบหกสตางค์
ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทสี่สิบหกสตางค์
ทั้งสองท่านนี้นะครับ เป็นไดมอนด์ที่มีรายได้เดือนละหลายแสนบาทต่อเดือนภายในระยะเวลาเพียงแค่ สองถึงสาม เดือนเท่านั้นนับตั้งแต่วันที่สมัครนะครับพร้อมพิชิตกองทุนส่วนแบ่งหุ้นประจำปีด้วยนะครับ
ค่ะแอ็ดเวลขอแสดงความชื่นชมยินดีกับผู้ที่ประสบความสำเร็จทุกท่านบนเวทีแห่งเกียรติยศแห่งนี้ค่ะ
ต้องขอเรียนเชิญไดมอนด์สุจิตโพนิ่มแดงและไดมอนด์อวิรุธสุภากุลครับได้ให้เกียรติจับรางวัลครับท่านละหนึ่งรางวัลขอเรียนเชิญครับ ไม่นะครับหลังจากที่ประกาศรายชื่อครับ
ค่ะถือว่าเป็นท่านหนึ่งที่โชคดีจริงๆนะคะ โทรศัพท์
Nobody
สองรางวัล
ครับ
ค่ะรางวัลกล้องดิจิตอลนะคะ
รางวัลต่อไปเป็นรางวัล สร้อยคอทองคำหนักสองสลึงจำนวนหนึ่งรางวัล และผู้ที่ได้รับรางวัลโน้ตบุ๊ก ขอแสดงความยินดีกับ ผู้จัดการขายระดับ ไดมอนด์ คุณอนัญญาเทียมชู
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับคุณอนัญญาเทียมชูค่ะ
ครับ สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท ขอเรียนเชิญประธานกรรมการบริษัท แอ็ดเวล บิวตี้ ประเทศไทยจำกัดคุณสมคิดสินสิริวานิชครับได้ให้เกียรติจับรางวัลคูปองลุ้นโชค ผู้โชคดีได้รับรางวัลสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทได้แก่หมายเลข
ลุ้นๆ
ห้า เก้า และ หกครับ
รางวัลที่หนึ่งค่ะสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทค่ะ
ครับขอแส ดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกๆท่านนะครับ และสำหรับท่านที่ยังไม่ได้แลก ของที่ระลึกนะครับ ขอเรียนเชิญแลกได้ที่เคาน์เตอร์หน้างาน เรามาร่วมกันร้องเพลง แอ็ดเวล Today วันนี้ครับเราจะจารึกประวัติศาสตร์ของ แอ็ดเวล ร่วมกันนะครับ ขอเรียนเชิญผู้นำทุกท่านครับด้านหน้าเลยนะครับ โบกธงด้วยนะครับธงอยู่ไหนเอ่ย เราจะถ่ายรูปนี้เอาไว้นะครับ เพื่อจารึกเป็นประวัติศาสตร์นะครับ สวยมากเลยครับ
บนทางเดินที่มีขวากน้ำให้ฟันฝ่า
ช่วยกันร้องด้วยนะคะ
การเวลาที่เราผ่านพ้น ต่างคอยสอน ครั้งหนึ่งที่เคยล้ม ครั้งหนึ่งเรี่ยวแรงอ่อนเหมือนแรงใจ เริ่มเบาบาง
สวยมากครับสวยมากครับ
ครั้นคิดถึงที่เราตั้งใจ ไม่เคยเปลี่ยน ที่เพียรทำมาก็เพื่อให้ถึงที่ใจหวัง แม้ อาจต้องมีท้อแม้ อาจต้องรอบ้างถึงยังไง ก็จะเดินไป ให้ถึง
ว่า
จะทำวันนี้ให้ดีจะไม่มีวัน ยอมแพ้จะไปให้ถึงปลายทางที่ใจเคยฝัน เฝ้ารอไม่อยากยอมแพ้ กลางทางได้แต่บอกตัวเอง
ว่า
อย่าท้อขอแค่เราร่วมมือกัน
อย่า
แล้วก็คงมีวันนั้น ของเราทุกคน Addwell today Addwell today
เอาพลังเสียง แอ็ดเวล
What
แอ็ดเวล
ครั้นคิด
What
แอ็ดเวล
ถึงที่เราตั้งใจ
What
เยี่ยมมาก
ไม่เคยเปลี่ยน ไม่เคยเปลี่ยน ที่เพียงทำมาก็เพื่อให้ถึงที่ใจหวัง
ดังหน่อยดังหน่อย
แม้ อาจต้องมีท้อแม้ อาจต้องรอบ้างถึงยังไง ก็จะเดินไป ให้ถึงจะทำวันนี้ให้ดีจะไม่มีวัน ยอมแพ้จะไปให้ถึงปลายทางที่ใจเคยฝัน เฝ้ารอไม่อยากยอมแพ้ กลางทางได้แต่บอกตัวเองอย่าท้อขอแค่เราร่วมมือกัน แล้วก็คงมีวันนั้น ของเราทุกคน Act well today.